ฐกิจพอเพียงจากโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อค่ะ คราวนี้รุ่นจิ๋วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ข้าพเจ้าเด็กชายณัฐสิทธิ์เที่ยงแท้ครับ
เด็กหญิงธันวรัตน์ชาวนาคาต
เด็กหญิงสุภการสุภากุล
เด็กหญิงมัณฑนา พวงแก้ว
มาเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อเทศบาลเมืองกาญจนบุรี มานำเสนอโครงการเรื่อง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนได้รู้ซึ้งถึง เศรษฐกิจพอเพียงและ ให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ให้โรงเรียนเราเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางเศรษฐกิจพอเพียง และขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
เราคือความพอประมาณ
เราคือความมีเหตุผล
เราคือภูมิคุ้มกันที่ดี
พวกเราจะมา นำเสนอการ ดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ไปพวกเราไปกันเถอะ
นั่นไงเราเจอคนที่ต้องให้คำแนะนำแล้ว
หยุดก่อนจะทำอะไรน่ะ
เจ้าเห็นข้าทำอะไรอยู่ล่ะ
เจ้ามันทำผิดนะ เจ้าใช้กระดาษฟุ่มเฟือยมาก มันเปลืองรู้หรือเปล่า
เจ้าอย่ามายุ่งกับข้าได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เราต้องยุ่งสิ เพราะเรามีหน้าที่สั่งสอนเจ้า เพราะเราคือความพอประมาณ ความพอประมาณคือ ความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนผู้อื่น
เจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้าสิ
สิ่งที่เจ้าทำผิดอ่ะคือเจ้าไม่มีเหตุผลพอเจ้าไม่รู้จักโทษในการใช้กระดาษอย่างฟุ่มเฟือยเจ้ารู้ไหมกว่ากระดาษจะมาให้เจ้าใช้ได้มันต้องตัดต้นไม้สักกี่ต้นมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติไหม
ข้ามีเงินเดี๋ยวข้าซื้อใหม่ก็ได้อะ
เรานะคือความมีเหตุผลถ้าเจ้าลองคิดดูนะถ้าเจ้ารู้จักใช้กระดาษอย่างคุ้มค่าหรือทรัพยากรอื่นเราก็ไม่ต้องสิ้นเปลืองทรัพยากรที่มีอยู่เจ้าเข้าใจหรือยังล่ะ
ข้าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีข้าเพียงคนเดียวจะทำให้สิ้นเปลืองสักเท่าไหร่เชียว
เจ้าเข้าใจผิดแล้ว แค่เจ้าเพียงคนเดียวก็มีส่วนช่วยหรือทำร้ายสิ่งแวดล้อมได้ เจ้าอยู่ตัวอย่างนี้สิ เหตุการณ์น้ำท่วมสาเหตุมาจากโลกของเราร้อนขึ้น เกิดจากการที่เราใช้ชีวิตประจำวันอย่างผิดๆ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างสิ้นเปลืองไม่รู้จักพอประมาณ หากเจ้าไม่รู้จักถนอมรักษา ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าภายภาคหน้าเจ้าจะมีใช้ไหม
ข้าเข้าใจแล้ว เหมือนที่โรงเรียนของข้าเลยที่โรงเรียนของข้ามีการทำแปลงเกษตรที่มีพืชผักต่างๆเช่นข้าวกล้วย และเห็ด แล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆนะตอนนี้กำลังขายได้ดีเลยแหละ แล้วก็ยังมี น้ำหมักชีวภาพอีก ที่ได้มาจากโรงครัว จะสามารถนำไปใช้ถูพื้นหรือ ล้างจานก็ได้ นอกจากนั้นยังมีการรีไซเคิลของ เช่นหมวกใบนี้ ทำมาจากขวดพลาสติกและถุงไอศครีม และดอกไม้นี้ทำมาจากหลอดกาแฟ แล้วก็มีช้อนที่ใช้แล้วนำมาทำเป็นตุ๊กตาอีก นอกจากนี้ ยังมีพืชต่างๆที่เราใช้แล้วนะนำมาปั้นและทำเป็นงานศิลปะต่างๆก็ได้ ต่อไปนี้ข้าขอสัญญาว่า ข้าจะเป็นคนดีมีคุณธรรมและข้าจะนำความรู้ที่มี ไปดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงในแนวพระราชดำรัส พระราชดำริ ของในหลวงที่เราเคารพรักยิ่งกว่าสิ่งใด
นี่คือกิจกรรมหนึ่งที่เราใช้ในการ สอนน้องๆ โดยประกอบด้วยความพอประมาณ ความมีเหตุผล ภูมิคุ้มกันที่ดี ภายใต้เงื่อนไข มีความรู้และมีคุณธรรม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ